สวัสดีครับลูกค้าจ๋าเรียบร้อยแล้วนะคะ เกี่ยวกับโครงสร้างเหล็กเหลือพื้นค่ะ ใส่ฝ้าเมทัลชีทให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เชื่อมราวกันตกเรียบร้อยบันไดเรียบร้อยค่ะ ก็ detail รายละเอียดตอนนี้ก็คือ เก็บสีค่ะ แล้วก็ยิงพื้น เตรียมส่งกันค่ะ ลูกค้าจ๋า ตัวนี้ขนาดไซส์อยู่ที่3 คูณ 6นะคะ 2 3 สูงค่ะ ไม่ใช่ 2 สูง3เมตร10บวกราวกันตกไปอีก 90 เซนใช่ไหมบัง ราวกันตก บวกราวกันตกไปอีก 90 เซนใช่ไหม ใช่ค่ะ ลูกค้าจ๋า
2 เมตร 40บวกราวกันตกอีก90เป็น
3 เมตร 10ไม่ใช่ตัวนี้สูง3 เมตร 10ไม่ใช่เหรอ
37 3 3 40ก่อน
3ฮะ
3 40แล้วบวก90
3 40
9 3 เมตร 50
เป็น3 เมตร 50ลูกค้าจ๋าเราเข้าใจว่า3 เมตร 10ไม่ใช่ใช่ไหม
3 เมตร 10คือเสา
อ๋อ3 เมตร 10คือเสา
คานด้วย
คานด้วย
พื้นบน
ค่ะ
เป็น3 เมตร 40
จบเบ็ดเสร็จนะคะ ตัวนี้จนถึงยอดคือ3 เมตร 50ค่ะ ลูกค้าจ๋าคร่าวๆโดยประมาณนะคะ โครงสร้างกาวไนทั้งหลังตัวนี้เป็นโรงจอดรถที่ไม่ใช่โรงจอดรถค่ะ เป็นโรงครัวค่ะ ลูกค้าจ๋า ก็บังกำลัง นั่งนึกนั่งนับอยู่นะคะ ฮะ
สูง4 เมตร 40
เป็น4 เมตร 40นะคะ ลูกค้าจ๋าแก้ข่าวอีกรอบเป็น4 เมตร
รวมมา
40รวมเบ็ดเสร็จถึงยอดค่ะ ถึงยอด ก็ค่อนข้างสูงเป็นพิเศษนะคะโครงสร้างเหล็กแน่นๆ
ไปดูได้ ยังไม่ได้นี่ยังไม่ได้ใส่พื้นแต่ขึ้นไปดูได้
ขออนุญาตขึ้นไปดูนะคะ ยังไม่ได้ใส่พื้นแต่เอาพื้นขึ้นไปเรียบร้อยแล้ว ค่อนข้างสูงค่ะ ไม่โยกไม่สั่นไม่คลอนนะคะ ลูกค้าจ๋า พาขึ้นไปค่ะ ก็ ตัวนี้นะคะเมทัลชีทรองรับพื้นอีกทีนึงหากมีการรั่วซึมนะคะ ภายในอนาคต พรุ่งนี้เราจะ เล่นสีกันค่ะ เก็บ detail รายละเอียด
รถหกล้อได้เลยเนี่ย
ใช่ จอดรถ6 ล้อได้เลยจริงๆ ให้เห็นโดยชัดเจน เก็บสีนะคะ พรุ่งนี้เก็บสีเก็บสนิมค่ะ ก็แต้มกันทีนี้ ว้าว สูงมากเลยบัง สูงมากๆเลย โห แน่นหนามาก แน่นเลยล่ะ แน่นตึกเลยล่ะ ซอยเหล็กคานนะคะ ซอยเหล็กคานตัวนี้ค่ะ เหล็กถักค่ะ อยู่ที่70 เซน
เสาเป็นเบิ้ลด้วยนะ
สูง เสาลูกค้า เสาเบิ้ลค่ะ ตัวนี้เสาเบิ้ล ฮะ เป็นเหล็กซี
6 คูณ 2หนา 2.3
6x2 หุยนะ 2.3 ปาดตัวนี้ราคาอยู่ที่เท่าไหร่บัง กาวไนนะ 2.3 ลูกค้าไม่ใช่ 2.0 ค่ะ ตัวนี้ค่ะ ลูกค้าจ๋า
ตัวเสานะเฉพาะเสา
เฉพาะเสา ก็ ค่ะแน่นหนาถาวรส่วนราคาเดี๋ยวเรามาตอบใต้คอมเมนต์ลูกค้าท่านใดที่สนใจตัวนี้นะคะ จอด16 ล้อได้สบายเลย เป็นโรงจอดรถที่ไม่ใช่โรงจอดรถค่ะลูกค้าจ๋า120,000เองเหรอ พูดไปเล่นนะ เหล็กแน่นๆขนาดนี้นะ โอ้ยเนาะปาดคือถูกแท้ถูกกว่านี้ถูกกว่านี้เหล็กแน่นๆขนาดนี้โครงสร้างชิ้นใหญ่หนาขนาดนี้ มาค่ะลูกค้าลูกค้าได้ตามสเปคแน่นอนบ๊ายบายครับ